สวัสดีครับ ผมชื่อสุธิรักษ์สายรัตน์ชื่อเล่นชื่อเอโมมาครับ ผลงานชิ้นแรกของผมเกิดขึ้นเมื่อตอนม.ต้น โดยที่ผมได้รับบทเป็นตัวประกอบในงานโฆษณาส่งครูวิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งหลังจากนั้นทำให้ผมกับเพื่อนเริ่มสนุกและสนใจในงานด้านวิดีโอ ทำให้พวกผมเริ่มทำคลิปตลกต่างๆ จนไปถึงหนังสั้น โดยหน้าที่ของผมส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดง มีเป็นตัวหลักบ้าง สมทบบ้าง และเป็นตากล้องในบางโอกาส เมื่อขึ้นม.ปลาย ผมเริ่มถอยจากการเป็นเบื้องหน้า และค่อยๆมาเป็นเบื้องหลัง โดยเริ่มจากการหัดเขียนบทเอง พยายามหัดตัดต่อวิดีโอ เริ่มศึกษามุมกล้อง และก็หาโอกาสในการกำกับผลงานของตัวเอง
และในช่วงระหว่างมหาลัยที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ การทำงานก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น และผลงานที่ออกมาก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้การทำงานมันจะเหนื่อยแค่ไหน แต่ผมก็รู้สึกดีกับทุกผลงานที่ออกมา และผมก็จะทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ต่อไป ไม่ว่าด้านไหน เพราะการทำหนังคือการเรียนรู้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ